กฐินเนี่ยโดยคำแปล แปลว่าไม้สะดึงที่ใช้สำหรับขึงผ้า แต่ถ้าโดยความหมายในพระธรรมวินัยก็คือชื่อของสังฆกรรมที่ คณะสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาร่วมกัน ในวัดใดวัดหนึ่งตลอดพรรษา ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปร่วมกันทำจีวรเพื่อ มอบให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่จำพรรษาอยู่ด้วยกันถ้าเป็นในสมัยพุทธกาลซึ่ง ผ้ายังหายากอยู่เนี่ย พระก็จะต้องหาผ้ามาแล้วก็ขึง กับสะดึงเพื่อตัดเย็บ แล้วก็นำมาย้อม ย้อมเสร็จแล้วก็ทำพิธีมอบให้กับ พระรูปใดรูปหนึ่ง ที่คณะสงฆ์ลงมติกันจากนั้นพระรูปนั้นก็จะต้องไปทำพินทุคือทำให้ เสียสีเป็นจีวรเก่าแล้วก็อธิษฐานผ้าให้เป็นหนึ่งใน สามผืนของจีวรคลอง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็แจ้งให้คณะสงฆ์ทราบเพื่ออนุโมทนาแต่ในปัจจุบันเนี่ยทายกทายิกาญาติโยมเนี่ยได้นำ ผ้ากฐินมาถวาย ทุกปีกระบวนการที่สงฆ์ลงมือทำร่วมกันเนี่ยเรียกว่ากรานกฐิน ฝากแชร์ความรู้นี้เป็นธรรมทานด้วยนะเจริญพร